35 นาทีนะครับผม36 นาทีนะครับโอ้โหขอบคุณมาก
โอ้ยใจอ่อนมีขี้หึงนะครับเวลาไม่เคยพอที่ผ่านมานี่ว่าอะไรนะฮะ
นะครับเรียก ที่ผ่านมาได้เวลามาแล้วเวลาไม่เคยพอ
แค่หนึ่งนาที
แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีดีกว่าพี่แมนแค่หนึ่งนาที
นี่มาของตัว
<laughs> ท้าทายพี่แมนสุด
พี่แมนเคยเล่นให้พี่แดนนี่ฮะจำไม่ได้เลยเหรอ
ๆเคยเล่นแต่ว่าอุ้ยนานแล้วอ่ะตั้งแต่ตอนคอนเสิร์ต
พี่
อ่า
นู้นนะฮะตอนคอนเสิร์ตเพลงขอร้องเวลาไม่เคยพอเวลาไม่เคยพอนี่ถูกขอเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ
ครับ
ครับก็เราจะได้สายตายาวเวลาไม่เคยพอยังไงวันนี้ต้องร้องให้ได้สายตายาวเวลาไม่เคยพอ นะตรงให้จำด้วยนะ
เดี๋ยวจด
สายตายาวจด
เอ้ยแต่ว่าในนี้มันมี ลอง search มันมีร้องอยู่
ซาทันซันนะครับอ๋ออยากฟังซาทันซันได้จัดไป
นี่ ตีนี่ เฮ้ย นะ
เห็นไหมขอมาจัดให้เลยนะครับขอบคุณมากได้แล้วนะ โอ้ยออโรร่าด้วยโอเคออโรร่าออโรร่าต้องร้อง
ออโรร่าออโรร่าออโรร่า ออโรร่าตรงเล่นได้ดิ
ออโรร่าต้องเล่นได้ป่ะนิดนึง
ออโรร่า ตรงเล่นได้ออโรร่าตรงเล่นออโรร่า
ได้ไหม
เออ
ตรงเล่นตรงเล่นตรงเล่น
นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ชมขอเพลง The Melody เอาเป็นว่าเพลงไหนที่เกิดว่าเรายังไม่ได้ร้องวันนี้ขอติดค้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสจะได้มาเจอไลฟ์กันอีกหลายๆครั้งจะได้มีเพลงร้องให้ทุกคนฟังได้มีเรื่องราวได้พูดคุยกันไป นะครับขอบคุณนะครับโอ้โหมีคนชื่นชมว่า เราหน้าตาดีนะฮะก็ขอบคุณนะครับบอกแล้วนะครับว่าตอนต้นว่านี่คือหน้าสดนะครับไม่แต่งหน้านะครับแต่ว่าจัดฟิลเตอร์เต็มที่เลยนะครับ
เอ้ามีเวอร์ชัน acoustic version นี่ไงมี
อะไรอะอะไรเหรอ
ออโรร่าออโรร่า
สายตายาว ไม่แต่มันมีเสียงคนร้องป่ะ ไม่มีด้วยเหรอ คาราโอเกะด้วย
ใช่
สายตายาวครับผม เหมือนสายตาไม่อันนี้เป็นเวอร์ชันแฟนคลับร้องเสียงต่ำ
ไม่เอา
ผู้หญิงโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นมานี่เสียงอยู่ตาตุ่มเลยนะ
ไปเล่นออโรร่าก่อน
โอ้โหเหมือนสายตาไม่ค่อยดีเลยเป็นแฟนคลับร้องเป็นเวอร์ชันแฟนคลับเมื่อกี้
ออโรร่าออโรร่า เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวออโรร่าออโรร่า
แต่เมื่อกี้ผมขอร้องพอเพลงอะไรกันไปบ้างนะครับโทษทีเมื่อกี้จำเพลงอะไรบ้างนะ
สภาวะทิ้งตัวครับนี่ผมของจดให้เวลา
เวลาไม่เคยพอเหรอ
แล้วไม่พอ1 นาทีครับผมแล้วก็สัตว์
เวลาไม่เคยพอกันเอ้ยเมื่อกี้1 นาทีอยู่เลย
1 นาทีอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะแป๊บนึง
ลงแล้วมั่วแล้วครับ
มั่วแล้วพี่
1 นา <coughs> ทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่แมมเตรียมตัวนิดนึง
ผมอยากทราบ มี mission นิดนึงฮะ mission กับรายการ
mission คืออะไรครับ
ว่ารู้จักพี่แดนมา โตมากับพี่แดนกี่ปีแล้วเดี๋ยวมีคนจะขิงใช่ไหม
โตมาพี่แมมกี่ปีแล้วนะฮะ
อ่า
ก็คือขอให้เป็นตอบคำถามนิดนึงเพื่อจะได้รู้ว่าคนที่ติดตามแดนวรเวชนะวันนี้เนี่ยติดตามกันมาตั้งแต่ตอนไหนเพราะว่ามีหลาย
mission
gen มากๆนะครับ มีตั้งแต่ gen ตอนที่ตามตั้งแต่ตอน D2B ตอนผมอายุประมาณ17 18ก็ตั้งตามทุกวันนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมี เริ่มมาตามซังคิว
อ่ามีแดนบีมด้วย
ก็มีแก๊งหนึ่งแดนตามดอนแดนบีมก็มี
แดนบีม
ตามตอนแดนวรเวชเดี่ยวก็มี
อืม
ตามกันเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า
นะครับแต่ก็เขาออกไปบ้างก็มี <laughs>
ตามมาตั้งแต่ 15ม2 20 ปีป 5 18 ปีไม่ได้นะโห
นะครับก็ ม .2 โอ้โหนี่ตามกันมานี่เขาบอกตามมาตอนเป็นแดนบีมก็มีเยอะตั้งแต่ D2B
ตามตั้งแต่ประกวด พี่ได้ประกวดอะไรนะ
ตั้งแต่ประกวด Star Challenge อ๋อ ก็หลายคนที่ตามมาตั้งแต่ตอนประกวดก็เยอะนะครับผม
อ๋อเหรอครับเนี่ย
แล้วก็ตามต่อเนื่องเลยก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นการ ปลุกปั้นเฝ้าเป็นแมวมองไว้ก่อนตอนที่ผมยังไม่ได้ออกอัลบั้ม
ตาถึงมากแค่
ตาถึงสุดๆเลยนะฮะ
ตาถึง แล้วว่าอนาคตไกลแน่นอนป .6 ป .6
ตั้งแต่ป.6 นะครับยังเยาว์วัยกันอยู่เลยนะตอนนี้น่าจะป.6 ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่กันแล้วนะพวกเรานะครับ
ป .4 ป .4 ม
ม.1 นะครับโอ้ D2B ตามส่วนใหญ่ตามมาตั้งแต่ D2B นะครับแล้วก็ยังเหนียวแน่นอยู่เสียดายนะยังไม่รู้ว่าจะได้มีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีงานกับพี่บีมด้วยแหละ มันเดือนกลางเดือนหน้านะครับผมฝากติดตามแล้วกันนะได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงด้วยกันนะครับผมขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับหัวใจดวงเมื่อกี้สวยงามมากเลยทีเดียวเชียวนะครับสั้นๆแล้วครับได้ครับจัดไป แล้วฟังพี่แมนฟังเพลง
แกก่อน
ครับ ขอบคุณคึกคืนกันทีเดียวเชียวนะครับผม3 ทุ่มจะลงแล้วนะ3
ใครที่เข้ามาใหม่
ทุ่มจะลงไลฟ์แล้วนะ
ใครที่เข้ามาใหม่บ้าง
ใครที่เข้ามาใหม่กันบ้างครับ
ทักทายพี่แดนหน่อย
ทักทายพี่แดนหน่อยผมเหมือนมีพายกระซิบอยู่ข้างหูเหมือนมีคนบอกสคริปต์อยู่ข้างๆเอ๊ะทาง
ครั้งแรกของพี่แดนหรือเปล่า
ผมลนไปหมดแล้ว
ครั้งแรกพี่แดนเลยครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรกกับพี่แดนเลยครับผมโอ้โห อ่านเม้นไม่ทันจริงๆครับขอบอกเลยนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีใครเพิ่งเข้ามาทักทายกันนิดนึงนะครับ
โอ้โหคือ
ใช่ป่ะพี่เอที่ขึ้นข้างหน้า ที่เลขมีเลขอะไรเนี่ยคืออะไรครับเป็นแรงแบบ
มียศมียศมียศ
มียศเหรอครับว่าใครเป็นแฟนคลับอันดับที่เท่าไหร่ของผมเนี่ยใครส่งหัวใจดีเยอะที่สุดถ้วยไอติมโหอยากกินมากอร่อยมากเลย
อ่า โอ้ยมี
<laughs> ครับผมตรงมาด้วยกันเลยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้าไปช่วยเป็นกำลังใจให้สำหรับเพลง Aurora ด้วย 1.5 ล้านนะครับผม
เย้ ตบมือกัน
8 ล้านแล้วก็ happy แล้วนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมทำเพลงไปเรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวไม่หายไปแน่นอนนะครับผมทำเพลงเรื่อยๆนะครับอยู่ด้วยกันขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากได้แล้วแม่
โอเค
ได้แล้วตกใจตรงมันมีเปลี่ยนคีย์ <laughs> แค่นั้นแหละ
อ๋อเอาเท่าที่เราได้พี่นะเพลงแค่1 นาทีนะครับ เข้าไหนบอกด้วยนะฮะ ปรบมือไปนิดนึง ส่งจูบด้วยดีกว่า
ไป
พี่อะไรเนี่ย <laughs> ปิดเพลงครับเวลาไม่เคยพอเขาเล่นสิโทษครับผมก็เอ๊
เมื่อกี้
แค่1 นาทีผมมันเข้าไงวะ
ไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
เวลาไม่เคยพอนี่
เวลาไม่เคยพอ
งั้นเอาเพลงนี้เลยเอาเพลงพี่เลย
อ่ะพี่เลยพี่เลยได้
เวลา
โอ้โห สุดยอด นี่คือเสน่ห์ของไลฟ์สดไลฟ์สดฮะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องเปลี่ยนคีย์
คือไม่เปลี่ยนพี่ก็จะต้องตั้งใจคิดทำไหม
มันเปลี่ยนเพราะว่ามันต้อง3ข้อ
มันไปอย่างนั้นมันอย่างนั้นนะ
พี่ไลฟ์3 ทุ่มไม่ไหวอ่ะพี่ เอาอะไรโอ้โห
โอ้โห
ขอโทษทีนะครับผมได้กันนั้น
ครั้งแรก
ฮุกเก็บไว้ครั้งหน้า ครั้งหน้าจริงโอ้
ไก่หัวใจตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่แดนั
มันหอมไปห วใจตอนนี้ 1.7M ครับขอบคุณมากครับ
เย้ และคุณป๊อปชิมนะครับหัวใจมาด้วยนะกำลังซึ้งเลยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ
ว้าวโห
ขอบคุณ ทุกคนของขวัญที่ให้กันเข้ามานะครับ
นี่ มีมาให้ด้วยนะคุณเนสนะครับ
ยิงปืนกันเข้ามาด้วยขอบคุณเขามากเอาเพลงเสียงน้ำต่ำมาได้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะขอเพลง
ไม่หล่อไม่หล่อ
อ๋อนี่แค่1 นาทีเมื่อกี้เราติดแค่ 1 นาทีไว้
อ๋อแค่หนึ่งนาที อ๋อมันคือชื่อเพลงอ่ะเราก็นึกว่าให้พี่เวลาเตรียมตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เตรียมตัว1 นาทีชื่อเพลงแค่1 นาทีพี่
ถ้า 1 นาทีต้องบอกเลยว่าไม่เคยพอ
ไม่เคยพอเลย
1 นาทีไม่เคยพอ
นะครับผม
ทักทายน้องๆหน่อย
ขอเพลงเสียงน้ำต่ำนะครับทุกคนครับตอนนี้3 ทุ่มแล้วเสียงไม่ได้แล้วเชียวนะครับ เขาจะส่งฮอนมาให้ขอบคุณมากนะครับ
อ่า
นายเจ็บฉันเจ็บเหรอฮะเพลงหึงนกกระดาษนะครับขอขึ้นมา
เฮ้ยเพื่อนร่วมทางมีคนขอเพื่อนร่วมทางเฮ้ย
โอ้ขอเพื่อนร่วมทางเดี๋ยวเพื่อนร่วมทางมาวันนี้ตอนนี้เอซัง
เฮ้ย ฮะ
กับพี่แมนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใครขอเพลงที่เกี่ยวกับซังคิวหรือว่าของละอองฟองขอกันเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวแบบแวะเวียนร้องกันนิดนึงขอบคุณแว่นตาอย่างเท่บอกเลย
ผิวมากผิว
<laughs> ขอบคุณครับก้ำกึ่งโอ้โหนี่คือแฟน D2B แฟนและแฟนแดนบีมเหนียวแน่นมากๆเลยจริงๆนะครับผม ก็เพราะว่าขอเพลงกันลึกมาก
ใช่ใช่
นี่เรื่องเล่าเหงาๆ
อืม
พี่
โอ้โหลึกไหม
ลึกแบบ โอ้โหลึกดำดิ่งเลยทีนี้แฟนพันธุ์แท้มากๆจริงๆขอบคุณโจรสลัดมา
โอ้ยโดนสลัด
ครับผม <laughs> ครับผมดำดิ่งมากๆเพราะว่า ก็เป็นเพลงที่ผมบางทีเป็นเพลงบางเพลงที่ขอมานี่ผมลืมไปแล้วว่าเป็นเพลงของผมเองด้วยนะ
เอาเหรอเพราะน่าทำผลงานเยอะมาก
เพลงที่พี่เอามาให้ผมดูว่าลิขสิทธิ์อะ
ก็เมื่อกี้ยังงงงง
ว่าผมให้เพลงใครวะตกลงได้ค่าลิขสิทธิ์ด้วยเหรอขอบคุณมากนะครับพี่เอขอบคุณครับวันนี้เอาตังค่าลิขสิทธิ์มาให้ด้วยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย อ่า <laughs> เย้ โอ้ สุดยอดเลย
คิดมากตามหาหัวใจทดเวลาบาดเจ็บชื่อใครคำคำเดียวกันจริงๆจริงๆที่ให้ส่งเพลงกันเข้ามาในแต่ละครั้งเนี่ย
แอบชอบมีแอบชอบด้วยนะ ครับ
และทั้งหมดทั้งมวลมันจำอยู่ในหัวผมแล้วนะเพราะว่า
หมดแล้วครับ
เวลาสิ่งเหล่านี้จะได้ใช้แน่ๆในเรื่องเวลาทำคอนเสิร์ตใหญ่แต่ละครั้งจัดอีเวนต์อะไรพวกนี้
อ่า สองลิตรสองลิตร
เพราะว่าปัญหาของการจัดคอนเสิร์ตส่วนใหญ่เนี่ยคือการเลือกเพลงแล้วเรียงเพลงไม่รู้ว่าเพลงไหนเนี่ยเราก็มีเพลงที่อยากร้องใช่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเพลงที่ดังเพลงที่ฮิตแล้วก็คาดเดากันไปเองว่าเอ้ยเพลงไหนนะแฟนคลับจะชอบไม่ชอบสุดท้ายเนี่ยเพลงที่มันใช่มากๆก็คือเพลงที่ทุกคนคอยส่งกันเข้ามาตามที่เราแบบไปไลฟ์ไปร้องเพลงนี่แหละนะครับผมจะได้รู้ว่าอ๋ออยากฟังกันมากจริงๆนะฮะ
ต้องขอบคุณ TikTok ที่ทำให้ได้เจอกัน
ต้องขอบคุณ TikTok I love TikTok ที่ทำให้เราได้เจอกันทีนี้ได้คุยกันมากขึ้นแมวเมียว
ไอ้เรื่อง TikTok เดี๋ยวหัวใจไป 2 ล้านด้วยกัน ถ้า2ล้านแล้วขอไป2ล้านด้วยกัน
ขอบคุณครับ โอ้ขอหัวใจ2ล้านได้ไหมครับขอจอขอใจกันเข้ามานะครับ นี่ รู้ทั้งรู้นะครับอ่ะ จบเลย ฉันรักเธอ ไม่ใช่อะไรให้จบเลยเพราะว่าจะได้ร้องหลายๆเพลง
อ๋อพี่จะลงได้ข่าวพี่แดนจะลงเที่ยงคืน
เราลงทั้งคืนเราไม่ได้
อยากให้พี่แดนลงกี่โมงครับเนี่ย
อยากให้ลงกี่โมงพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ปักหมุดเอาไว้แล้วว่า 3 ทุ่มเนี่ยน่าจะต้อง จะ ลีแล้วเพราะครั้งแรกเราเพิ่งมาลองเทสระบบไม่มีปัญหาอะไรก็โอเค
ครั้งแรก โซดา
โอ
นี่พี่วาน
้ขอบคุณโซดามากๆเลยนะครับปาวานทะลุห่วงมานะฮะขอบคุณครับ
เที่ยงคืนค่ะ4 ทุ่มค่ะตี 5 เลยครับพี่แดน
ลงตี 5 เลยครับโอ้โหไม่ได้นอนเลยครับรับลูกตอนเช้าพอดีเลยนะฮะตี
ตี 5
3นะครับ
เที่ยงคืนนะครับ
อยากไปคอนใหญ่แล้วใช่คิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตใหญ่มากๆเลยนะครับ
อยากลองในกับสักเพลงได้ไหมลองแบบ
อ๋ออยากจะเปิด
เออแบบ ลองเออลองดูเพราะว่าเผื่อ
backing track
เปิดเพลงอะไรครับ
ตรง
backing track ที่มันจะมี
มีออโรราที่จะ
เปิดเพลงเหรอครับ
นี่ของใครวะ
มี backing track เหรอเอาเดี๋ยววันนี้มีร้องให้ฟังแน่นอนออโรราเพลงสุดท้ายดีกว่า
โปรโมทหน่อย
กับร้องกับพี่ก่อนดีกว่าเอาไหม
ได้
เว้ยมาร้องด้วยกันร้องกันสักหน่อยดีกว่านะเอาไหมฮะ2
ระหว่างนี้
ล้านแล้วนะครับหัวใจนะครับขอบคุณครับ
เอ๊
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยอย่างนี้ต้องฉลองกันหน่อย
พอไหม สัมภาษณ์ได้ไหมสัมภาษณ์แทนน้องๆเพราะว่าตอนนี้จะบอกว่าคอมเมนต์ของพี่แดนในช่องนี้วันแรกที่พี่แดนมาไลฟ์นะครับบอกว่า เยอะมากอ่านไม่ทันเลยพี่แดน
โอ้โหอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาไลฟ์ครั้งแรก
ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นความตั้งใจอยู่แล้วพี่เอ๊ะเพราะว่าเราห่างหายไม่ได้ไปเจอแฟนคลับมากมายแล้วก็ ไม่ได้คุยเลยไม่รู้ว่าชีวิตแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างเราก็แอบเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆอยู่นะครับผมแล้วก็บอกเราอยู่แต่บ้านมันเหงามากครับ
และนี่แหละขอบคุณด้วย TikTok ที่ทำให้เราไม่เหงาเลย
ขอบคุณ TikTok นะครับที่ทำให้เราไม่เหงานะครับ I love TikTok
ไม่เหลือ TikTok
นะครับผม เดี๋ยวร้องเพลงกับพี่เอ๊หน่อยสักเพลงหนึ่งพี่เอ๊ร้องเพลงอะไรดีครับ
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับแอบชอบนะ
แอบชอบเหรอครับ
ชอบนกกับพี่แดนสองคนเนี่ยโซดาสวัสดีครับโอ้โซดาให้นกด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้พี่แดนฟังนะว่า
ลองแอบชอบดีกว่า อะไรคืออะไรบ้างครับ
เวลาพี่แดนเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกนะครับก็จะมีชื่อใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวบรรทัดยาวๆเนี่ยก็จะมีของขวัญอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณหมูหยกแชร์ไลฟ์ใช่ไหม
ครับ อ๋อนึกออกแล้วเป็นละ
นี่ไหมคุณโอปอเห็นไหมจะมีชื่อแล้วก็อ่านชื่อ
อ๋อที่ให้ดอกกุหลาบคุณเปิ้ลสมาโอ้โหนี่ไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่นะแชร์ไลฟ์ ต้องอ่าน
แล้วดอกกุหลาบ
ใบบัวใบบัวสวัสดีจ้า
ใบบัวสวัสดีจ้าครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะครับตอนนี้อันนี้คือไล่ขอบคุณก่อนนะครับทุกคน
นี่นะ โอเคนะ นะครับ
ทอมแฮงค์นะครับให้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าไว้เยอะด้วยครับ
เดี๋ยวไว้ ใช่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 ไม่ได้เหมือนขอ
ไว้เยอะไม่ได้โอเค ไม่ไว้อ๋อมึงขอไม่ไว้อ๋อขอบคุณก็ไม่ได้อะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
โอเคครับผมเราเป็นคน appreciate คนไงเอ้ามาครับ
สั้นๆได้สั้นๆได้
เอาสั้นๆขอบคุณครับ โอเคครับโอเคครับเหนื่อยนะครับ
พูดเนอร์หน่อยพูดเนอร์หน่อย นี่หัวใจอุ้มใจอุ้มใจเห็นไหมอุ้มใจนะก็จะมีชื่อขึ้น
โอ้ขอบคุณใจด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
be happy ให้อุ้มใจนะ
เฮ้ยตอนนี้เท่ชอบ
แล้วก็นี่เขียนพอเขียนมีขึ้น
นะครับ อ๋อมนสวัสดีขอบคุณครับขอบคุณครับเมโลดี้ขอบคุณครับลูกปัดขอบคุณครับนี่ผมอ่านเลยแล้วผมเลือก
อันนี้นะอ้าวเฮ้ยนั่นไงขอให้ปัง ช่วงนี้เป็นช่วงอ่านชื่อของฝึก
อีวอเตอร์โซดาคนครับ
อ่าน
นอนนอบอนอ พี่มันมาไม่เต็มนะชื่อ นะครับ
ชัดชัดชาดิชาใช่
โอเค แอบชอบดีกว่าแอบชอบ
ชอบมาชอบมาพี่แมนมา
แอบชอบขอเนื้อแอบชอบ
ชอบหรือจะเอาใส่อยู่วะ
สั่งคิวได้หมดได้หมดได้หมด
เดี๋ยวร้องแอบชอบพี่สักหนึ่งเพลงแล้วก็เดี๋ยวมีออร่าสักหนึ่งเพลง
เฮ้ยใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก ครับผมครับโอ้ยนี่ไงมีสองมามีสองคนก็มีสองหมวกนะครับ
นะครับ อ๋อมีสองคนสองหัว นะครับผม
ขอเสียงคนคิดถึงพี่แดนหน่อยครับทุกคนครับ
ขอเสียงหน่อยครับปรบมือไป
พี่แดนจะมาไลฟ์บ่อยๆนะฮะให้ทุกคนได้หายคิดถึงกัน
แล้วก็สำหรับคนที่ส่งของขวัญเข้ามาเอาจุ๊บเป็นหนึ่งจุ๊บ <laughs> สิ่งดีใช้ได้ ได้คัดมาแล้วได้ใช้
โอเค
ใครร้องท่อนไหนพี่
เดี๋ยวพี่ร้องเสียง
พี่ร้องเสียงผู้หญิงแล้วกัน
ออนก็ได้ซีซีซีไป
เสียครับ
มา
แอบชอบกันสักหน่อยดีกว่านะครับไหนพี่เอมาช่วยจัดระบบไลฟ์ให้ผมแล้วนะครับ
เฮ้ย พี่ปากแดงมากเลยอ่ะ
พี่เติมมาปะ
เติมมา
พี่เติมมาอยู่แล้วด้วย
บ้าเติมที่บ้านมาด้วย
แล้วพี่เจอไอ้ฟิลเตอร์เข้าไปอีก
โอ้โหพี่แดน สนุกมากเลยพี่แดนบอกเลยว่า energy ในการไลฟ์เนี่ยเราใช้พลังเยอะเพราะว่าแฟนๆเยอะไง
ครับผม ครับ เยอะมากครับ
นะ แล้วส่งความสุข
แห้งไปหมดแล้วเนี่ยครับคอผมเนี่ยครับ
ส่งความสุขให้แก่กันและกันนะฮะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แดนด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆพี่อาจจะแบบว่ามีโอกาสได้ไลฟ์
ครับผม ครับผม
TikTok บ่อยอะไรเงี้ยนะแต่ก็บอกพี่แดนว่าเนี่ยถ้าพี่แดนไลฟ์นะแฟนๆจะต้องเข้ามาหาแล้วก็
ครับ อืม
มาแบบมาพบเจอพี่แดนและพูดคุยกับพี่แดนด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับขอบคุณมาก
พี่แดนจะได้ทุกวันใช่ไหมฮะ
โอ้โหครับจะ พยายามนะครับผม
อ่า
<laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคนที่กำลังเหงาๆอยู่นะครับผมแล้วก็คิดถึงกันนะครับก็มีจนน้อยมีช่องทางที่ให้เราได้มาพูดคุยกันแล้ว
นะครับ อ่า ใช่ พี่แดนปีนี้มีซีหัวใจ
นะครับตามคำขอเลยนะครับผม
หัวใจเท่าไหร่ครับ
หัวใจ
โอ้
2.2M นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับ
ย
1.3 แชร์ขอบคุณสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ 3.7K นะครับ
เย้
ใกล้จะลงแล้วนะครับผมใกล้แล้วพี่โอ้โหแหบไปหมดพี่ไปกินฟังเวลาไม่เคยพอเมื่อกี้
นะเหรอใกล้แล้วเหรอ <laughs> 1 นาที
ชานขอได้ไหมนะฮะไม่ได้แล้วพี่โอเคครับก็เดี๋ยวมีเพลงออโรราร้องให้ทุกคนฟังด้วยนะครับ
อ๋อ โอเค โอเคนะเอางี้ครับพี่แดนครับ
โอ้ยเสียง
mission สุดท้ายแล้วกันนะก่อนที่จะลงไลฟ์พี่แดนฮะพี่แดนแบบว่าครั้งนี้ความรู้สึกยังไงบ้างได้เห็นแฟนๆพิมพ์มาขนาดนี้ครับพี่แดน
mission ด้วย ครับ โอ้โหดีใจสิครับผมไม่เคยคิดว่าจะได้
คุณแอนครับ
ดูคอมเมนต์แบบที่อ่านไม่ทันขนาดนี้เลยนะครับผม โหแล้วก็นี่เราก็มี
ของขวัญ
หัวใจอยู่ติดอยู่ที่หัวเราก็มีของขวัญมากมายที่ส่งกันเข้ามา
ตลอดเวลา
ขอบคุณจริงๆนะครับก็นี่เขาเรียกว่ากำลังใจแท้ๆแล้วก็รับรู้ได้จริงๆว่านี่คือกำลังใจและข้อความคิดถึงของทุกๆคนนะครับ
ไม่ลงได้ไหมคะ เย้ไม่
ดีใจจังเลยมีความสุขจังเลยครับ
โอเคนะครับเป็นกำลังใจพี่แดนด้วยนะครับ
ครับหวังว่าวันนี้เพลงที่ผมร้องไปก็จะสร้างความสุขให้คนได้บ้าง นะครับแต่ว่าเสียงมันจะแห้งๆนิดนึงไม่ได้ร้องเพลงนานนะฮะนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปวอร์มเสียงเนี่ยหลังจากนี้เริ่มวอร์มเสียงแล้วก็ดีขึ้นแน่นอนนะครับ
โอ้โห
คุณจิ๊บจอยนะครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ
อ่านชื่อไม่ครบ
มีหมวกมีอะไรเต็มไปหมดเลยของขวัญเขาสวยน่ารักจังเลยนะฮะ
เนาะใช่ไหมครับ
นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมเริ่มไลฟ์เป็นเดี๋ยวพี่บีมมานี่มีคนขอบอกว่าอยากให้ไลฟ์กับพี่บีมด้วย มาเจอกันนิดนึงนะครับ
ครับโอเค
<coughs> เดี๋ยวออโรรากันหน่อยดีกว่า
โอเคนะครับ
มีนี่นะ
อันนี้เป็นของเวอร์ชันนั้นนะฮะ
เวอร์ชันที่เรานี่ไงอะคูสติกไงเวอร์ชันไลฟ์
เวอร์ชันไหนอะ เปิดมาเลยลองเปิดมาสิ ออโรรากันหน่อยแล้วกันนะครับผมก่อนที่เราจะล่ำลาจากกันไปในค่ำคืนนี้โหเริ่มรู้สึกไม่อยากลงเลยนะ
เย้ ไอ้อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อ
<coughs> ฉันเคยได้ยินว่าแสงเหนือช่างงดงาม และมันคุ้มค่าที่ชีวิตหนึ่งควรได้เจอ แต่เมื่อ
มันเหมือนมันเป็นเวอร์ชันที่ขึ้น
โอเคเอาพี่เลยพี่ต่อเลย
ต่อเลย
ก็เหมือนพี่เลย ก็เหมือนรักแท้ที่ฉันนั้นเคยทอดใจ ไม่รู้ว่าบนโลกนี้มันซ่อนอยู่ตรงไหน จนวันที่ฟ้านั้นได้นำทางให้เราได้พบกันเธอคือปรากฏการณ์ในชีวิตของฉัน คือสิ่งที่งดงาม กว่าภาพที่เคยฝันและฉันไม่ต้องการ อะไรอีกทั้งนั้น เพราะสิ่งที่ฉันใช้ทั้งชีวิตเพื่อเฝ้าตามหา อยู่ตรงนี้เอง ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพอแล้วครับ
โอ้โหพี่แดน
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
สุดยอดนะ
โอ้ยขอบคุณครับนี่วอร์มเสียงวอร์มเสียงนะครับ test ไลฟ์
ได้ข่าวว่าพี่แดนนี่มีสี
ได้ครับมาจากไหน
ประจำว่าสีเขียวหัวใจสีเขียวหรือเปล่า
หัวใจสีเขียวครับ
อ่ะ
ช่วยส่งหัวใจสีเขียวกันเข้ามาหน่อยโอ้โห
โอ้ universe มาคุณคิดแค้นอ่านชื่อคิดขอบคุณคิด
universe ขอบคุณครับขอบคุณได้ไหมขอบคุณได้ไหม ขอบคุณขอบคุณได้ครับ
คุณคิดแค้น ได้ ทุกคนครับ
ครับผม
นะฮะนะครับกดหัวใจสีเขียวมาให้พี่แดนเยอะๆนะฮะ
โอเคครับผม
เป็นกำลังใจให้พี่แดนด้วยนะครับ
ครับถือว่าเป็นการส่งล่ำลากันก่อนนอนนะครับแล้วคืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกๆคนเลยนะครับผม
ใจวันนี้ครับสนุกนะครับ
ขอบคุณสำหรับหัวใจวันนี้นะครับ 2.4M นะครับขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณที่ยังดูกันอยู่สำหรับ
เอ๊
3.5K ที่ไม่ทิ้งกันเลยสำหรับ1ชั่วโมงนี้
โอ้โหดูนี่
โอ้โห
คุณแก้วคุณแก้วชื่อหน่อยคุณแก้วคุณแก้ว
คุณแก้วนะครับขอบคุณครับ
โอเค
ผมเอาบอกจริงๆดีใจแต่ว่าคือผมยังไม่รู้จริงๆว่าที่ส่งมาเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับแต่ว่าดีใจดีใจไว้ก่อน
สวยงามสวยงาม
ดีใจทุกการแค่กดไลค์บนหัวนี่ผมก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆทุกคนนะครับผม คืนนี้ขอทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็มีความสุขกันมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้หัวใจของคุณชุ่มฉ่ำมีสีเขียวแบบนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานนี่นะครับว่างนะครับพักผ่อนนอนหลับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าเราจะไลฟ์กันอีกทีวันไหนตอนนี้ระบบได้หมดแล้ว
ดีไหมดีไหมดีไหม
ครบพร้อมดีเสียงโอเคไหมทุกคนไฟหน้ามีฟิลเตอร์มีแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องแต่งหน้าละโอเค
โอ้
แต่ว่าเขาควรแต่งชุดอย่างนี้ไม่ควรจะใช้ชุดนอนไลฟ์ไหม
ชุดนอนก็ได้นะแต่หน้าดี
หรออ๋อนะดีโอเค
ตามคอนเซ็ปต์
โอเคครับ อะไรนะครับขอบคุณอะไรพี่พูดได้เลยผมไม่ได้ยิน
ขอบคุณบอกขอบคุณ user ทุกคน
ขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณใจไม่กล้ายกมือด้วยครับ
บ้านคุณมีชื่อบ้านมีชื่อบ้านนี่ ชื่อบ้านคุณชื่อบ้านอะไรนะ
ก็โหบ้านเราเยอะครับบ้าน D2B ก็มีส
โอ้ยเพราะว่าเขาจะมี แบบว่าบ้านพี่แดน
ไนเปอร์ชาวสไนเปอร์นี่ก็จะมีแล้วก็มี WDFC ของเรานะครับก็คือวรเวชดานุวงศ์แฟนคลับนั่นเองนะครับขอบคุณหัวใจสีเขียวทุกคนมากๆนะครับ
ครับผมนะครับ ถือว่านี่ เป็นอีกช่องทางเลยที่จะได้เจอ
นี่คือเป็นหนึ่งช่องทาง หลักๆแหละเพราะว่าก็นั่นแหละครับไม่ค่อยได้เจอกันก็มาเจอกันในนี้แทนเราว่าแบบนี้ใกล้ชิดกว่านะครับยิ่งกว่าบัตร 6,000 อีกอะ
นี่ไง
จริงใกล้แล้วมีอะไรพูดคุยจะถามได้เลยนะครับถ้าอ่านคอมเมนต์ทันนะฮะก็จะตอบให้นะครับมาร้องเพลงกัน
ชิดมากๆ อ่าฮะโอ
โอเค
้
ไปเลยนะกว่านะไปได้ยังพี่
เอาไปเหรอ
ฮะ
เอาฮุกหนึ่งฮุกหนึ่ง
ฮุกหนึ่งเพลงอะไร
ฮุ กลาฮุกลาเหมือนกับเอาโทรรายการ
ฮุกลาเอาโท
ฮุกลาเอาโทรรายการฮุก
ได้ครับ
ลาฮุกลา
เอาอีกสักเพลงหนึ่งเป็นฮุกสุดท้าย
โอเค เพลงลาเพลงลา
เพลงลา
ใช่เพลงอำลาคืนนี้นะครับแล้วก็
เอาเพลงอะไรครับเพลงลำลาคืนนี้
ถามที่บ้านอยากฟังเพลงอะไร
อันนี้ครับถามว่า เพลงอะไรครับผมแบบลำลากันคืนนี้ผมจะร้องให้สักหนึ่งฮุก หูพี่ไม่ได้ยินเสียงผมหรอ หนึ่งฮุกหนึ่งฮุก
โอ้โห
เธอเก่งรักนะครับรักทุกคนมากๆเลยนะครับ
โอ้โห 2.5 แล้วนะครับ
ใต้หมอนเฮ้ยมีคนบอกว่าขอโอยาซึมินาไซ
จริงไหมเนี่ย
ล้ำลากันแบบญี่ปุ่นกันดีกว่ามา
ได้ ช่วย วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะทีมงานของเราพี่แมนลองฟังมาพี่แมนผมก็พี่แมนมาทักทายหน่อย
วันนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับพี่แมนโผล่หน้ามาอีกที
ตบมือพี่แมนหน่อยครับนี
ขอบคุณนะครับทำให้ไลฟ์ครั้งแรกผ่มเกิดขึ้นได้แล้วก็ไลฟ์อยู่กันนานๆนะครับขอบคุณพี่เอด้วยโผล่มาอีกครั้ง้
เอาเย สวัสดีครับ
เอาตรงๆเข้ามาหน่อยจ้าเอ๋หน่อยจ้าเอ๋หน่อย
เย้น้องอาตองน้องอาตองน้องอาตองมาเย
จุกรู้พอแล้วพอแล้วอย่านานอย่านานอย่านาน เดี๋ยวแยก engage พี่หมด
อ่ะ โอยาซิมินาไซมาครับ
เดี๋ยวพี่ใส่ เข้าไหนพี่ ไม่เราฮุกเลยฮุกเลย
โอยาเลยนะ วัน
ล้ำลาฮุกสุดท้ายลาเลย
เอาเลย โอยาอะไร 2 3
โอยาสุมินาไซ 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 สุมินาไซ โอยาสุมินาไซ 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 รับฝันดีทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับมีความสุขชุ่มฉ่ำในชีวิตเหมือนหัวใจสีเขียว ที่ทุกคนส่งมาให้ตอนนี้นะครับรักทุกคนนะครับ <laughs> บ๊ายบาย